กิน ไส้กรอกชีสนะคะ กับอะไรไปยังเนสบอก มีขิง มีแตงกวา มา มากินน้ำกันแซ่บๆเด้อ ยายจะกินกับขิงให้มันเผ็ดๆ โอเค แซ่บๆน้ำกัน มีขิงด้วยเด้อพี่น้อง อืม คือสิแซ่บเนาะ อืม มีแตงกวาด้วย มีแตงกวาเหลืออีกสองหน่วย สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับยายสมร ชาแนล อืม อืม แซ่บ อร่อย กินกับแตงกวา แล้วก็ ขิงอ่อน อืม อืม นี่น่าจะเพิ่มความอ้วน แป้ง อันนี้เป็นแป้ง มันเหมือนมักกะโรนีแต่มันไม่ใช่ อืม แป้งล้วนๆ มีของกินเยอะ มีอีก อร่อย กินกับขิง แก้เลี่ยน ถ้าไม่กินกับขิงมันจะเลี่ยน ฝนไม่ตก มันครึ้มแต่ฝนไม่ตก อืม แซ่บ มันเหมือนกินแป้งเลย สงสัยไม่กินแล้ว มันแป้ง กินนี่ดีกว่า ชีสยืดๆ ไม่มีแดดทั้งวันเลยวันนี้ ไม่มีแดดทั้งวัน กินกิ่งกินกิ่ง กิ่งต้องกินกับไส้กรอกนะ กินกับไส้กรอกเข้ากัน ขิงอ่อน กินกับไส้กรอกนี่เข้ากันปะเนี่ย ไส้กรอกอีสาน แต่กินอันนี้มันแก้เลี่ยนได้ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล เมื่อเช้ายายกินไข่ ก็กินข้าวกับ แกงไข่ผำ แกงไข่ผำใส่กะทิ น้องสาวให้มา กินอยู่ทางนี้ พัดลมเปิดอยู่ทางโน้น <laughs> มันนี่หนาบางงามเด้อ บ่ได้แต่งหน้า เขียนคิ้วทาปากซื่อๆ ไม่รู้จะแต่งไปไหนก็เลยไม่แต่ง ก็เลย ขอคิ้วกับปาก แค่นั้นแหละ จิต ขิงหอมหอม ตัวหนังสือกลับหัวกลับหาง เพราะว่ายาย ใช้กล้องหน้า อร่อย กินไปกินมาอร่อยดี ขิงหมดแล้ว ลืมไปแวะตลาดซื้อขิง ก็ขายมัดละยี่สิบบาท อืม อันวันแรกยายซื้อมายายผัดใส่อะไรนะ ใส่หมู อืม อืม เจียวไข่ใส่หมูสับดีไหม สวัสดีทุกคนจ้า ยายถ่ายกล่องหนามาเลย ตัวหนังสือมาเลยกลับหนากลับหลัง กินไปอ้วนมือเดียว อืม อันนี้แหละพาอ้วน แป้ง แป้งล้วนๆ อืม สวัสดีทุกคนเด้อ ยายสมรพากินอีกแล้ว ชีสเยอะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย